โด เร มี ฟา โซ
อ่ะอีกทีนึง
โด เร มี ฟา โซ
อ่ะถ้ามือซ้ายอ่ะ ซอนกันซอน ซอน
ซัน
เอ้ยซอนซอนตัวไหนครับ
ซันตัวนี้
ซอนตัวนี้ อ่ะแล้วตั้งใจกดก่อนแล้วซอน ซอน
ซัน
ซอนซอนซอนตัวไหนน้องมิโกอ่ะดีดี
ซันซันซัน
น้องมิโกซอน ซอนตัวไหน ซอนนิ้วหนึ่งซอนนิ้วหนึ่งครับซอน อ่ะพูดซอนด้วยซอน
ซัน
ต่อไปฟา
ฟา
มี
มี
เล
เย
โด
โด
โดนิ้วอะไรโดนิ้ว
โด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 
น้องมิโก อ่ะซอน
ถ้าน้องเสร็จเร็วก็ได้
ซอนกดซอน
เราจะไม่ไม่ fix เวลามากแต่คืออย่างน้อย
จับ
นิ้วหนึ่งครับเอามิโกเอาดีๆนะทีเดียวพอทีเดียวมาซอน
ซันซัน สองชั้นหนึ่ง
ซอน
เออ
อ่ะ เป็นไรแล้วอ่ะซอนนิ้วหนึ่งครับอ่ะซอน
ซัน
ซอนนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งน้องมิโก
ซันอยู่นี่ซันซันอยู่นี่
นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ซันซันอยู่นี่เอง
น้องมิโก เอาซอน
ซัน
ซอนตัวไหน
ซันซันซัน
ซอนตัวนี้ เฮ้ยเออโดนนิ้วอะไรอีกทีนึงครับซอนใหม่ซอนนิ้วหนึ่ง อันนี้มิโกเร็วซอน
ซัน
ซอนนิ้วหนึ่งก่อนซอน
ซัน
ฟานิ้วสอง
ฟา
นิ้วสองนี่นิ้วสอง ฟา
ฟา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 
มีนิ้วสาม มีนิ้วสาม แล้วมีพูดด้วยนะ
ซัน
ซอนนิ้วหนึ่งครับตัวนี้แล้วกดแล้วพูดซอน
ซัน อยู่นี่เองอ่ะ
น้องมิโกอ่ะดีๆน้องมิโกเมื่อกี้ตอนเรียนยังเล่นได้อยู่เลย
ซันอยู่นี่เอง ฉันอยู่นี่
ซอน